สวัสดีค่ะเบลช่องกินกับเบลนะคะ วันนี้นะคะเบลจะมาทำน้ำพริกอ่องสูตรของแม่เบลเองค่ะ เบลอ่ะไม่เคยซื้อน้ำพริกอ่องทานหรอกนะคะ เพราะส่วนมากอ่ะจะไม่ค่อยถูกปากในรสชาติที่กินตามทั่วไปเลยอะค่ะ เบลก็เลยขอสูตรแม่มา แล้ววันนี้เบลจะมาแบ่งปันให้ไปลองทำตามกันค่ะ รสชาติเข้มข้นถูกปากถูกใจแน่นอนนะคะ แรกนะคะก็จะมีหมูเป็นหมูสับนะคะ อันนี้น้ำมะขามเปียกค่ะ หอมแดงค่ะ เกลือ พริกแดงจินดานะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ กะปินะคะ และมะเขือเทศหั่นนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เบลแช่น้ำไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่มสีสันให้สีสันของน้ำพริกอ่องเราอะมีสีสันที่จัดจ้านขึ้นนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตำพริกเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเบลจะใส่พริกแห้งจินดานะคะ ลงไปก่อน ตามด้วยพริกแห้งที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ และเดี๋ยวโขลกได้เลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้พริกที่เราโขลกก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่หอมแดงตามลงไปเลยนะคะ ตอนนี้หอมแดงก็ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่กะปิค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะเอาพริกแกงที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระทะกันนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วใส่น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเบลจะใส่เครื่องแกงนะคะ ที่โขลกเมื่อกี้แล้วนะคะ ลงไปผัดนะคะ ผัดให้เครื่องแกงส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเบลจะใส่หมูสับนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูของเราสุกนะคะ ตอนนี้เครื่องพริกแกงกับหมูที่เราผัดอะค่ะจะแห้งเราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เล็กน้อยนะคะแต่ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวตอนที่เราใส่มะเขือเทศลงไปน้ำมะเขือเทศอะค่ะจากในตัวเขาอะเดี๋ยวเขาจะออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราปรุงรสอะจะทำให้มันจืดลงอะค่ะ ให้เคี่ยวต่อไปก่อนสักพักนึงนะคะเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเบลจะใส่มะเขือเทศนะคะตามลงไปอีกหน่อยเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะเพราะเบลจะทิ้งไว้ให้มะเขือเทศสลบนะคะและให้น้ำที่ออกมาจากตัวมะเขือเทศหัวลงสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะมะเขือเทศของเบลที่เคี่ยวอยู่นะคะก็นิ่มแล้วก็สลบได้ที่แล้วนะคะ น้ำก็หวดลงแล้วด้วย เดี๋ยวเบลจะปรุงรสเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเบลจะชิมรสชาติที่เบลปรุงก่อนนะคะว่าถูกใจไหม โอเคแล้วค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเป็นรสชาติ3รสเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมะเขือเทศก็นุ่มสุกดีแล้วด้วยรสชาติก็ถูกปากถูกใจแล้วนะคะเดี๋ยวเบลจะปิดแก๊สเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำพริกอ่องของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกอ่องน่ารับประทานมากๆนะคะทานคู่กับผักและข้าวสวยร้อนๆรับรองถูกใจอย่างแน่นอนนะคะสามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบเลยค่ะแต่สูตรของเบลครบ3รสแล้วนะคะ อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ